ยังไม่หมดยังไม่หมดมีอีกอันหนึ่งเริ่มพี่มหาได้ไงหูคนนี้เลยเด็ดมากแต่แรกเลยเฮ้ยน้องคนนี้สุดยอดโอ้น้องชนะเขาโอ้ยชื่ออะไรอ่ะเล่นคณะอะไรอ่ะเอออะไรอย่างเงี้ยตลอดอ่ะพี่มหาคนนี้แบบ ไม่ได้แล้วเออแต่พี่มหาเขาแบบเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากๆเลยอ่ะ เออแต่แต่เขาเป็นเอดจริงเหรอพี่ไม่ใช่ไม่ใช่คือแบบวันนี้วันสุดท้ายด้วยพี่มหาก็ไม่ยอมมาหาอย่างเงี้ยเออก็ไม่เจอหน้าเลยอ่ะไม่เจอหน้าพี่มหาเลยวันนี้อ่ะเออแต่แบบว่าเวลาอยู่กับพี่มหาทีไรนะก็แบบรู้สึกแบบเหมือนอยู่กับรุ่นแบบกับพี่ชายจริงๆเลยอะเออเออดูพี่เขาแบบถึงเขาจะแบบขี้เล่นเนี่ยชอบแซะอ่างด้วยจะบอกให้แบบพอยื่นลูกอมให้นะแบบจะมาจับมืออย่างเงี้ยคือพี่มหาดิเออแต่ว่าเออเออก็ไม่รู้แบบก็แบบไม่อยากคิดอะไรมากเออก็แบบ เออก็ถือว่าเป็นพี่ชายกันอะไรอย่างเงี้ย อืม ส่วน เออ แต่แบบที่แบบพี่มหาเขาจริงจังกับการทำงานดีอะยุแบบเออ ก็ชอบนะ อืม พี่มหาสุดยอดอันนี้โป้งไปเลย เอ๊ะ แล้วก็ แล้วก็ ก็ อืม รู้สึกผูกพันกับพี่อ่ะ อืม พี่ๆทุกคนเลยอ่ะ มากค่ะ แบบ คือเพื่อนเพื่อนที่เป็นยุวชนด้วยกันก็ก็ผูกพันนะแต่แบบกับพี่นี่คือแบบ ไม่รู้ดิคือแบบตอนแรกใช่ป่ะก็แบบพอเวลาเขาพักอย่างเงี้ยก็แบบเออก็ไปพักบ้างมาตรงเวลาบ้างอะไรเงี้ยแต่พอหลังพอเริ่มสนิทก็แบบวิพอพักพักพักแบบพอแบบกินข้าวอย่างเงี้ยหายเหนื่อยแล้วอะก็เออเออเออรีบมาแบบอยากมาเจอหน้าพี่ๆอยากมาคุยอยากมาเล่นกับพี่อย่างเงี้ยเออแล้วเวลาคนเยอะก็ชอบอะชอบเวลาให้มีคนเยอะเลยเพราะว่า เพราะว่ามันจะแบบว่าไม่ต้องทำงาน <laughs> เออก็แบบนั่งไปยืนคุยกันอะไรเงี้ยคุยเรื่องทั่วไปเรื่องไร้สาระอะไรเงี้ยเออ แล้วก็ชอบตอนที่เวลามีนักเรียนมาอย่างเงี้ยเออแล้วพี่ก็แบบช่วยอยู่แบบช่วยดีมากเลยแบบรู้สึกแบบอบอุ่นนะพี่เออ เออ ก็ดี ก็เลยก็แบบอืม ก็ก็เป็นของยูแบบเนี้ยล่ะเออก็ พี่ก็ <laughs> ก็ไม่รู้แกจะพูดอะไรแล้วแต่แบบว่า อืมถ้าเจอกันก็หากันบ้างนะแต่ก็อย่าลืมยุ้ยละกัน ไม่สิต้องพูดว่าอย่าลืมก็ นะ <laughs> ยังไงก็ อืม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  ว่างๆไว้เที่ยวกันนะอยากไปเที่ยวมากๆเลยอยากไปเที่ยวกับพี่ๆแต่มีข้อแม้ว่าห้ามชวนโกะเมาเด็ดขาดเพราะว่ากินเหล้าไม่เป็น รู้ไหมพี่ๆทุกคนอุ้ย อืม เอออ๋อลืมบอกวันเกิดก็วันที่สิบแปดเมษายนนะห้ามลืมของขวัญเด็ดขาดถ้าใครลืมนะงอนให้ตายเลย อืม อย่าลืมนะแล้วก็ให้พี่ๆทุกคนเนี่ยเรียนจบเร็วๆด้วยถ้าจบเรียนจบแล้วก็โทรมาบอกด้วยเดี๋ยวจะไปงานรับปริญญา นี่ โอเคบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายพี่มหาเรียนให้จบด้วยนะ พี่ๆทุกคนเลย แล้วก็พี่ต้นเดี๋ยวพี่แฮกพี่แฮกก็ใกล้จะจบแล้ว แล้วก็พี่ต้นอย่าเพิ่งมีเมียก่อนจบนะเออแล้วก็พี่พี่อ้อสอบ อะไรวะ สอบ นั่นน่ะเออที่มันอยู่ใกล้ๆกับสตรีนนท์อ่ะเออที่จะบอก นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละที่พี่อ๋ออยากเรียนอ่ะทำให้ได้นะสู้ๆเดี๋ยวเอาจะช่วยสุดขีดช่วยพี่ทุกคนเลยก็ถ้ามีอะไรก็โทรมาได้นะ แต่ว่าถ้าไม่มีเงินก็โทรมาได้แล้วจะเดี๋ยวยูจะโทรเดี๋ยวยูจะบอกแล้วกันว่าจะให้ไปยืมใครต่อโอเค บ๊ายบาย